เออ
ขยับขยับตูดนิดนึง
นี่ ยับดา
ยับดาก
นะ
สบายดี สวัสดีครับส่องจะป่าพาเพื่อนนะครับ
สบาย เราก็ประจักกันหยังแล้วก็สบายดีเนาะ
สบายดี
สวัสดีครับ ตามผลคนซีเกตครับนะ
สบายดีเด้
วันนี้เราก็ได้มากินเนื้อย่างมี
อ
โอ้ยเนื้อย่างซีมดากเพราะว่า
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะสปอนเซอร์เออขอบคุณ
แม
สปอนเซอ่ร์
เสือสีชมพูเสือสีชมพูเอ
หรอ
มีเจ้าแพบ
อ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ลูกสาวลูกสาวคนสาวคนสวย
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้อยู่ทางหลังคือ
ของเรา
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ยลืม
ไผ
เอาตามตามก่อนเนาะ
ลืมลืม
สาวเชียร์เบียร์หรือจังได
วันนี้เรา
ขายเลข
ขายเลข
สิพาสิพาคนไทยไอ้ซื้อหวยลาวโอ้บอกให้เป็นคนลาวเนาะเรา
เอ้า
เนาะพี่น้องกามื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยเล่าออกพอดีพี่น้องเนาะก็สิได้
แนะนำ ครับ
เอ้า
ให้ผ้าอ้ายผ้า
ลอง
เออ
อ้ายผ้าเอื้อยนี่แหละซื้อเลขเล่าเบิ่งเนาะมาลุ้นนำกันว่า
ลองเสี่ยงเบิ่ง
แม่นบางเทื่อดวงมันดวงมันสมพงษ์กันพี่น้อง
เออครั้งเป็น เป็นเป็นครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรกของของของเราเนาะ
เป็นเป็นบุพเพสันนิวาสเนาะ
เอ๊ะ
แน่
แม่ค้าก็งามงามเนาะ
ตะเกียบอยู่ซีมตาได้มาเลย
กาชูแนม
เออ
เออสาวไทยเลยก็สวยแท้
อันนั้นก็มีแต่จักห้า
เอา เอา
แม่บ่ได้
มาบอกเลข
เด้อ โอ
ใครนี่ค้นสวยๆ
สบายดี สบายดี FC อีจำปาใช่ไหม
มีอ่า
จะป่าพาเพลิน
เอาตามเลยตามเลย
จำปาพาเพลินบ้านพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวเบิ่ง
ซื้อซองก็เป็นตาเพิ่นนะ
อธิบายว่า
ใช่แหละคือใช่แหละ
เนาะเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังมื้อนี้มาเบิ่งเบิ่งนี่มีผู้สาวมานำนี่
มาเบิ่งเพิ่นอันลมผู้สาวกัน อยู่
สมมติว่า
โทษได้อยู่บ่
ร้านหมูกระทะ
ได้ได้ได้
อันนี้เป็นเลขนะครับ เป็นเลข
หวยเล่าเลขเล่า
หวยลาว
เป็นถูกถูกกฎหมายเนาะ
แหม
คิดไม่ถูก
แหม
เอ้ย คิดไม่ออก มีโพยให้ มี
แหมก็คือว่า
อ๋อ
สมมติว่าเมื่อคืนนี้เอาเจ้าฝันฝันเห็นหยัง
ฝันว่า อ๋อ
เห็นตัวสัตว์หยังอันนั้นจะมักหยังมักสัตว์ตัวใด
ฝันเห็นกล้วย
อุ๊ย
อ๋อ
มันเห็นกล้วยเนาะ
อีนี่นี่
ปลาเล่นควยคือเก่าที่เก่าเป็นเก่า
หรือจับไปถึงมั้ง
กล้วยนี่ไหม
ได้บ่เนี่ย
คิดว่ากล้วยอะไร
เออ
เลขมากกว่าเลขมงคล เอาไปเป็นสัตว์มงคล
เอาเป็นเลขก็ได้ หรือเอาเป็นอ่าเป็นตัวสัตว์ก็ได้เอาแล้วแต่
เอาม้าชอบม้า เกิดปีม้า
ไหนไหนเอาตัวไหน
เกิดปีม้าครับ เกิดปีม้า
รอบใหญ่ยาวเนาะ
แมน ด้วยความคึกคะนองของม้า แล้วก็ด้วยแรงที่ดุดัน
อ่า
ไม่เกรงใจใคร เอาปีม้าครับ เอาม้า
เอา เอาเลขมา
ก็สิได้สามโตเลยแม่นบ่
แมน
ม้าก็สิมีหนึ่งสองห้าสองเก้าสอง
แมนเป็นน้ำสัตว์เลยเนาะก็คือ
แหมมีใบพร้อมเด้
สิบสองหาสองเก้าสอง
ถ้าเฮาถึก
ซื้อจั่งใดเบิด
เอาคู่ละจักพันเอาคู่ละจักบาทเนาะเอาคู่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเนอะอาจารย์สิซื้อ
อืมเริ่มต้นคู่ละ
หูละ
ให้มึง
สองบาท
คุ้มละ
สิบ
เอาอันละเอาอันละสิบ
สิบ
คู่ละสิบบาท
คู่ละสิบ
เอาคู่ละเอาคู่ละห้าพัน
เอาหอย
ใส่กันใส่แล้วกันเลยบอก
แม่น
พวกนี้ก็มักแต่หอยเนาะ
อันนี้ก็
ไปใส่อยู่แจ้ใดก็มีแต่หอย
ปานนี้มันไปเนี่ย แต่ขายจังจังหวัดนะ
เอาสิบบาทบ่สิบบาทกับห้าพัน
บาทหนึ่งสองบาทบ่ได้นะ
อืมบาทหนึ่งสองบาทเริ่มเริ่มต้นสองบาท
คุ้มละสอง
เอาห้าบาทเอาห้าบาท
ห้าบาท เอาสองพัน
เป็นครั้งแรกครับทุกคนครั้งแรกของผมคือกันเนาะ
แม่น ที่สิได้ซื้อหวยลาวก็เป็นครั้งแรก
มื้อนี้บอกเลยคลิปไอ้จำปาพาเพลินมีทุกคลิปที่เกิดมามีแต่ครั้งแรกเบิดแล้วก็พิเศษแน่คลิปนี้นี่
ครับ
กินหมูกระทะหรือว่ากินซี้นดาดลาวครั้งแรกเลย
ครับแล้วแล้วอธิบายนำหลังเอา เอาตัวนี้ก่อน
แม่น โอ้เอาเอาเลขก่อนเอาเลข
เอาตัวใดอีก เอาตัวใดมักตัวใดอีก
แต่ยื้อให้อยู่โดนๆเนาะ
เอาอีกวะเอาอีก
เอาให้ให้ให้เราเบิ่งนำว่า
เอาเลย บ่มีกล้วยเลย
เด็กกล้วย
เข้าได้
เธอชอบกล้วย
กล้วยมีหมองนี่
เด็กกล้วย
มักสร้างแหล้ว
โอ้
เอาสร้างสร้าง
มักสาง
ทำกันเนาะ ตัวละสิบ
เอาเอาหัวหาคือกัน
เอาตัวละ
ผู้หา
ห้าพัน
หาพันสิบบาทสิบบาท
ที่ร้าน
ตัวละสิบ
ครับ
ตัวละสิบ
เราไปกิน
แล้วจะมาลุ้น
สาม
หรือว่ามันบ่ทัน
น้ำกันว่าไผดวงดีกว่ากันนะนะเนาะ
เอาซ้ำ
เนาะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวอธิบายได้นิดนึงพี่น้องก็คือสิบสิบบาทกับหาพันเนาะคือหาพันนี้ได้เท่าใดก็ห้าเจ็ด
ถามเพิ่นแต่ว่า
สามแสนเนาะ
สาม
สาม
โอ้
แสนเป็นเงินเจ้าบาทวะ
แสน
โอ้ยเด็กเงินเป็นแสนนั่นเลย
สามแสนบ่
หกหกร้อย
หกร้อย
อ๋อ
เป็นเท่าใดนี่
ถ้าสิบซื้อสิบบาท
สองบาท
ซื้อสองบาทได้หกร้อย
สองบาทไม่ใช่
บาทละหกร้อย
สองบาทได้หก
โอ้เลขมันเลื่อน
ได้เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
ได้ร้อยกว่า
ได้ร้อยกว่าบาทอ๋อ
สองบาท เพราะว่ามันเป็นเลขสองโต้เลย
จ่ายเงินแล้วบ่เนี่ย
สามสิบหกพัน
สามสิบหกพันคุณมีเงินไหม
ไม่มี
มี
มีแต่แบงค์
เราต้องมี
เราต้องมี
สิบพัน
อืมเขียนใส่เงินกีบพี่น้อง เรียนรู้ไว้
ไหนใช้หมดหรือยัง
พอได้ก็
โอ้มีเงินไทยด้วย
สามหมื่นหก
สามสิบ สามสิบหกพัน
สามหมื่นหกอ้าว
นับสิแมนบอ
อันนี้ได้อยี่บ่
อันนี้ใบยังไรเนี่ย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเอาแสดงว่ามันกระไรกว่าตัวนี้ก็ให้
พออีกอยู่บ่เนี่ย
ให้เขาทอดที
ใบเดียวเขาทอด
มันบ่ไหว
เอาใส่แบงค์ย่อยให้
มีเศษบ่
มี
มันเบิดเออใส่แบงค์ย่อยให้มันเบิด
มีเศษ เออใส่แบงค์ย่อยนี่แหละเอา
หนึ่ง
เท่าไหร่แล้วน่ะสอง
หนึ่ง
หรือหนึ่ง
อันนี้สอง
อันนั้นหนึ่งหมื่น
สองพันอันนั้น
อันนี้หนึ่งหมื่น
เอาไปแก้วอีก
ได้นี่หนึ่ง
สามหมื่นแล้ว
เดี๋ยวรวม
มันมันไม่ถึงสามนี่ เออ
อ้ายขอเจียว
สาม
เจียว
ก็สิเป็นชุลมุนแหน่เนาะเพราะว่าอันหัดใส่เงินลาว
เห็นนะ
สามพันไม่พอ
เอาไปซิ
นี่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 เออเอาไปเอาใบหนึ่งหมื่นเอาใบหมื่นมา
มีแต่แบ่งค์ใหญ่ๆ
เด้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 
เป็นมาแล้วทางนี้
อืม
นี่ใบหมื่น
บ่พออยู่ดี
ของแล้วเด้อทางนี้เด้อ
ทางนี้พร้อมเด้อ
พออยู่ดี
อ่า
ไปเถียงเอาเงินบึ้มๆเลย
นี่คือหกพัน
สุดยอดอีหลี
คือสามหมื่นสามหมื่นหก
เด้อเด้อเฮงๆมันมา
แสนนี่ก็สองร้อยแล้วเด้เนาะ
ครับ
อยู่น้ำกันเลยเด้ออ่ะบอกแล้วเด้อเด้อ
แล้ว
โดยโดย
ตามนำกัน
แล้ว
ถ้าคือจะเอาเบิด
ไปแล้วนะ
ราคาหกมันบอก
หนาวเงียบปากสิ
อันเธอนี่จะไปกินเบียร์น้ำพวกไอ้ายเด้อเออ
ไป
นำหาเราเด้อ
ไปแล้วบ่ ครับ
ครับ
ทางนั้นก็มีแต่แนมเนาะ
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสิติดต่อได้ มี LINE บ่
เอาถ้า เอ
เออ
มีไล่บ่
อ
กระทะหอนๆ
มีไล่บ่
ไล่ไล่
เลย
มีไลน์บ่เออ
พามืออีกแล้ว ไล่พามือ
มีไล่บ่บ่ได้ฝากแล้วบ่
อ้าวเฮ็ดจั่งใดเราถูกเราก็อยาก
แต่ว่าอยู่นี่เขาขายแบบถือกฎหมายนะครับ เขาขายแบบถือกฎหมายเหมือนไทยขายลอตเตอรี่เลย
แม่น
แหม
คือสิสังเกตเห็นแมันบ่น้ำริมทาง
่
แม่นก็เลยงงว่าเอ๊ะเขามา
เขาสิ
เดี๋ยวมันเขาท้องบ่
ตั้งโต๊ะเฮ็ดหยัง
เขาขาย
ไดไดไดตัวใดเนี่ย เด้อ
ไปลุ้นนำกันพี่น้องสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแปดโมงครึ่งพี่น้องเนาะจักหน่อยนี่แหละพี่น้องอีก
อ๋อ
ซื้อยังแน่นี่
ชั่วโมงกว่า
ซื้อสร้าง
หมูกระทะแล้วพอดี
สร้างมา
ซื้อมา
แล้วก็หอย
หอย
เออน่ะมีแต่แนวใหญ่ๆยาวๆ
หอย
ให้ให้เอาไหม อันนี้
เขามา
ซาเอ้ยมา
มา
อันนี้
อันนี้ช้าง
อันนี้ช้
มักใหญ่ๆเนาะ
แต่
าง
เอาสั่งแล้ว
ว่าซาวถือเสมอก็คือเป็นสาม
อันนี้
หอยมักหอยทุกคน
เขาเอาแต่ใหญ่ๆเงี้ยวๆเพิ่นเอาหอย
อ่า
ปะ มีแต่ว่าเราได้บางอันซื้อหวยเนาะเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็พิเศษกว่านั้นเราก็ได้มากินหมูกระทะแต่ภาพผมนั่นเคยเคยกินแล้วครับหนึ่งครั้งมีแต่น้องๆแล้วพามากินก็มีมีน้องน้องกิ๊กเนาะน้องกิ๊กจำปาแล้วก็นุ
ครับ
เกลือแหลก
แม่น มา
เกลือแรก
มาเดี๋ยวสิซื้อให้
แมน
เอาไว้เอาไว้
นี่ให้ ให้ให้ให้ทีมงานเพิ่นกินเนาะ
จิ้มแล้วแซ่บ
ครั้งแรก เออ
รีวิวน้ำจิ้มซิต่างจากไทย
เอาชิมชิมบ้างไหม
น้ำน้ำ
ยังไง
อืม
จิ้มคือปรุงเองไปอะปรุงให้ถูกปาก
ต่าง ต่างจากไทยยังไง
ต่างจากไทยเพราะว่าไทยเป็นซีฟู้ด
ของเราสิเป็นซีฟู้ดเนาะส่วนมากเนาะ
แม่นไทยจะเป็นซีฟู้ดหยอก
อันนี้เป็นเป็นน้ำ
โอ้แบบว่าให้
ของเราสิเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานเออ
ให้มากแบบให้มากมันจบเลยแบบจานเดียว
แม่นมาจบเลย
แม่น
มีจะจะมีทั้งซีฟู้ดแล้วก็แบบทั่วแบบนี้แต่ว่าทั่วก็ปรุงมาแล้ว
คือปรุงให้เลย อ่ามีอาจจะ
เออ
แม่น
มีหวานกับเผ็ดเปรี้ยวเผ็ด
แล้วแต่ร้าน
แต่เป็นแบบนี้บ้านเฮาก็เป็นน้ำจิ้ม
บ่แบบ น้ำจิ้มถั่วนั่นบ่มีอยู่ไทยบ่มีแม่นมีแต่น้ำจิ้มพริกกระเทียม
แต่ซัก
เป็นพริกกระเทียมนั่นแหละเขาเอิ้นว่าซีฟู้ดอืมรวมๆกันนั่นล่ะ
มาแล้วคุณแม่
แต่ว่าตอนนี้จังไดรสชาติ
แซ่บครับ
แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับการปรุง
ได้ลองแล้ว
เออ
เอ
อยู่ที่แก้ว
อ
ปรุงแล้วคิดว่าแซ่บเจ้าของแล้วแซ่บ
ปรุงเนาะไป
นะก็เป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของน้องกิ๊กน้องนุน้องจำปาเด้อครับ
ไผแซ่บมัน
นี่เด้อแปลกอย่างหนึ่งเด้อ
ทุกคนอุ้ยอุ้ยคนสวยมาแล้ว
เอาอันนี้แม่
ยัง ยังบ่อาบน้ำ
ย่าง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 อยู่ไปมีมีแต่ว่า
ยังไม่อีกจังน้อยอีกโต๊ะ
เราขออนุญาตกินก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิถ่ายตอนรุ่นเลขมันก็ได้ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะทุกคนเนาะ
เออเดี๋ยวสิให้เบิ่งจังเล็กจังน้อยเนาะแล้วก็จังไปลุ้นเลขนำกันพี่น้อง
แมน ไอ้ทุกคนก็จะว่าเด้อผมขอโทษขออภัยที่เฮาเฮาน้องจำปาเพิ่นก็เป็นน้องใหม่เนาะก็ยังบ่ทันได้คล่องยังบ่ทันได้ลึงกล้องปานใดเฮาก็คอย train แล้วก็คอยซอยๆเหลือกันไปนี่แหละครับเนาะคือเฮาก็ซอยๆซอยๆไปก่อนพอได้คล่องๆเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยว FC ว่าเป็นหยังคือบ่ให้เขาเว้าเองสินะเออนี่ล่ะเพราะว่า FC มันต้องถามอยู่แล้วเฮาเฮาเฮาก็ต้องบอกเขาก่อนเออ
โอเคเอากินก่อนเนาะ
เอา จะน้อยเจอกันพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ขอให้อ้ายเอ้ยเพิ่นกินให้เต็มที่เนาะเป็นจังไดพี่น้องมา
อ้าวทำอะไรกัน
ได้แล้วบ่
ลุ้น
รุ่น
หลัง
รอลุ้น
อะไร
หลังจากกินข้าวกินอิหยังแล้วเนาะก็สิได้พากันลุ้นหวยลาวจักบาทหนึ่ง
ผมสิบ่ฟังผมสินิ่งๆ
หอยน่ะถือ
จะซื้อยัง
หอยน่ะถือก็บ่เอาดอกมันมัน
มันมันเป็นหยัง
แสนงมันมันอิหยังเพิ่นวะ
โอ้ มันแสลงบ่
มันมัน
นอนฝันเมื่อคืนฝันว่าได้งมหอยจับหอยน่ะนะก็เลย
มันบ่อยากคักหั้นน่ะ
เออ
เออ
บอกอีเมลสิซื้อป้ายรถ
เมื่อคืนนี้พันว่าได้จับหอย
เอ
ป้ายรถ
อ
จักแม่นฝันหรือบ่หรือว่าบ่ได้ฝัน
ฝันนั่นน่ะเนาะฝันฝันฝัน
จะซื้อหยังจะซื้อหยัง
บ่แม่นงมหอยหนูจิกบ่
จะซื้อหยังล่าสุด
งมเก็บหอยเด้
แม่หูความจริงงมกี
อันนี้มีช้าง มีม้า มีหอย
อืมสร้างมาหอยเนาะ
รอลุ้น
จะซื้อหยัง
ข้อยข้อยซื้ออิหยัง
จำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้
จะซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อห่านซื้อห่าน
ห่านบ่ เออข้อยซื้อห่าน
ห่าน
สื่อแนว
เออ
คุณแม่ แม่ซื้อแมงมุมบ่
เออแมงมุม
มีซื้อแมงมุม
เอ อ
มาลุ้นกันนะคะว่าใครในที่นี
เดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันเนาะว่า
ไปสิถือเกล้เนาะ
ใครในที่นี้
อันนี้ซื้อสร้าง
ซื้อสร้างมาของไงมาตอนแรกว่าสิซื้อหยังเกาะ
มักของใหญ่ ตอนแรกว่าสิเอามาบ่ฮึ
เอาควาย
เอากล้วย
ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ
ออกอะไรอ่ะ
ฟังฟังฟัง
เออ
หอย หอย
อ๋อ เขาบอก
เขาปัน
เป็นสัตว์นำบ่
ศูนย์หกสิงบ่
เสือเสือ
คือบ่ว่า 04
อ้าว
เสือศูนย์หกเสือ
อ้าวสี่หกบ่
สี่หก
สี่หก
เฮ้ย
เสือเสือ
เออ
โอ้ย
ตาม 42
ของอ้ายดีเนี่ยที่สองโอ้ยหอยเกือบถือ
หอย สุยหอย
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 ซุย
โอ้ เสียวเดะ
แมวเลย
หอยนี่
ไม่เอาเลยหมูแรงกับสิซุยหอยคือกันนะเนาะคุณผู้ชม
อ๋อมันออกตัวเดียวจบเลยจั่งซี้บ่
บอกกูจริงเนี่ยมันออก
แม่น
หา
บ่คือ
อ๋อ
มันนั่นพังลาวเราสิบ่คือพังไทยเนาะ
เออ
หกศูนย์หาศูนย์หาแปด
บ่มีหลายตัวแม่นบ่ครับ
แม่
แต่ก็ตามและหมู
เอ้า ฝั่งลาวเราจะบ่คือฝั่งไทยเนาะแม่นว่าประกาศเลขหกตัวแล้วจบเลยเนาะให้ไปลุ้นเอาแต่ซื้อสองตัวก็ไปลุ้นเอาสองตัวท้าย
ใหญ่
อ๋อ
ซื้อสี่ตัวก็ไปนับเอาสี่ตัวทั้งท้าย
โอ้ยบ่มี
แล้วแต่
เออ
ไฟถือเลย
เนาะประมาณนี้เนาะ เขาจะ
สี่ตัวท้าย
บ่มีบนบ่มีลางอันเดียวกันเลย
อันเดียวจบแบบ
นี่นี่
อ๋อ
ตัวเดียวเลขท้ายสองตัวจะถือกระถือบ่ถือแต่ก็แล้วบ่แม่นคือหมากหนูเด้
อ๋อ
หมากหนูมันจะมีบนล่างมันสิมีเท่าไรตัว
แม่น มันมันสิต่าง
อันนั้น อันนั้น
มีให้ลุ้น
เลข
ใต้ดิน
หลาย
ท้ายสองตัวจะถือกระถือบ่ถือแต่ก็แล้ว
มามันสิลุ้นหลายหลายรางวัลเนาะ
เออ
เออ
ได้
ถ้าบ้านเราก็ลอตเตอรี่มันสิได้หลาย
เออบ้านเจ้ามันเรามีบนมีล่างก็ยังมีโอกาสได้ถือ
เอออันนี้มันคล้ายๆลอตเตอรี่มันเลยหกตัวเต็มๆเลยคันถูกก็
เออ
อ๋อ
มันสิบ่มีรางวัลให้ลุ้นข้างเคียง
มา นี่ละ
แม
สรุ่ป
น
บ่ได้อิหยัง
สุยหอยครับ
สรุปสุยหอย
สุยหอย
ซื้อหอย
เพราะว่าหอยออก
ไปกุ้งหอย
สี่สอง
เอา
จะได้กลับไปหาพักผ่อนหย่อนกายแล้วบัดตรนี้
เออ
สุยหอยแล้วว่าหั่นเออ
โอเค
ไปคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้เนาะ
วันนี้อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณเจ้าภาพก่อนสำหรับซีนดาขอบคุณน้องๆทุกคนนะครั
เออแต่ไอ้ สินดานี่น้อง
เออน้อง
บ แซ่บคัก
มีแต่ผู
น้องๆ
หลาย
้
น้องๆเพิ่น
ซีนดาครั้งแรก
จากฝั่งสปปลาวเพิ่นเพิ่นเป็นทหารกันเนาะเลี้ยง
ครับ
แม่นกับน้องตาดำกับแม่
เลี้ยงเลี้ยงแต่เฮาเออ
แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อ
ต้อนรับอ้ายต้อนรับอ้ายเอื้อยเนาะ
ต้อนรับอ้ายนะนะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นเทิงต้อนรับแล้วก็เลี้ยงส่งไปนำครับมื้อนี้เพราะว่าตื่นขึ้นเช้าจากเช้า
จะสิกลับ
มื้อถัดไปนี่เราก็จะได้เดินทางกลับ
แม่น
ฝั่งไทยของเราแล้ว
แม
จักหน่อย่ว่า
น
บ่บ่เลี้ยงส่งนี่จักหน่อยก็สิว่าโอ๊ยบาดหน้าบ่มาดอก
เอ
เอ
ว่าเลี้ยงงบเดี๋ยวสิได้พ้อกันอีกอยู่
บ่ได้ว่าดอกครับมีหยังเราก็ออกกันฮักแพงกันจั่งซี้ล่ะมันจั่งสิดี
โอ๊ ยฮักแพงกันแม่น
เนาะ ต้องมาได้บาดหน้ามีโอกาสก็มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
แม
นะได้อำ
มาหลิ้นมา
่น
ลาพาจากแล้วล่ะเนาะ
เที่ยว
ครับผมจั่งใดก็
เจอกันคลิปหน้า เจอกัน EP หน้า
ครับ
เอาเว้าหัดเว้าหัดเว้าเอาเว้าเป็นตัวอย่างเหรอเออลองหัดปิดคลิปแล้ว
เอาเอาปิดคลิปไปปิดคลิป
จั่งใดก็ฝากกดไลก์นะครับ
บัดนี้
กดแชร์ให้แหน่นะครับ กดกระดิ่งนำก็ได้นะคร
ขอบคุณก่อัน
บขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมเออ
ขอบคุณ FC ของน้องๆทุกคนนำนะครับ น้องๆทุกคนก็
ฝากเป็นกำลังใจ
ช่วยหลาย แม่น ช่วยเหลือเพจจำปาพาเพลินหลายนะครับ
เออ
FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่ามาจาก FC คนนั้นคนนี้ของน้อง น้องตาดำ น้อง อั่น ของตามก็มาจั่งซี้นะ
แม
เพิ่น่ก็มาคอมเมนต์ให้นะครับ
น ก็สิได้สะสมเรื่อยๆเนาะ
ก็ ขอบคุณนะครับน่ารัก
FC เฮาเด้อขอบคุณหลาย
แม่นครับ ขอบคุณหลาย
อืม
ๆ ครับ
ไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจอกัน
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า
EP หน้าครับผม
ครับสำหรับวันนี้สบายดี สบายดี
สบายด
สวัสดีครั
ี
บ
สบายด
บ๊ายบายได้ใส่แล้ว
ี
อ่าตอนรับอยู่ฟังข้างคุณเด้อ
อินเสิร์ตทุกค น